บ่มอันนี้บ่มบางทันมาดูพริกหยวกครับที่เขฉีดโซมแดงบวกอะมิโนครับเนี่ยออกเป็นต้นเลยครับนี่เก็บไปแล้วนะครับแต่นี้มันรุ่นนี้ยังเก็บไม่ได้ครับยังเล็กอยู่ครับเนี่ยครับโอ้โหสุดยอดไหมครับหลบมากๆครับดูครับโอ้โหลูก ต้นทังต้นครับใบครับแม็ดแม็ทังอันครับโน่นนะครับยาวไปโน่นเลยครับทุกต้นครับดอกหมดครับอันนี้ก็เก็บมานานแล้วนะครับพิกส่วนนี้ครับผมเนี่ยครับผลวงของโสมแดงคริกบกอมิโนครับไม่ลองไม่รู้ครับครับผมต้องขอขอบคุณบริษัทโทนิน่าเน็ตเวิร์ที่ผลิตโสมแดงและอามิโน เพื่อเกษตรกร,กรตัวจริงครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพลิกชีวิตเกษตรกร,กรครับสวัสดีครับ